ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ มื้อนี้กะจะพามาเบิ่งกบนะคะ จะพามาเบิ่งบ่อที่เฮาใส่อนุบาลนะคะ อนุบาลลูกกบนะคะ หลังจากคลิปก่อนๆ นะคะ ที่เฮาแยกลูกกบนะคะ ลูกกบน้อยๆ ขนาดส่ำนิ้วก้อยนี่นะคะ เฮาแยกออกมาจากบ่ออนุบาลลูกฮวกนะคะ เฮาก็จะเอาเพิ่นมาลงนี่นะคะ ทีนี้มื้อนี้เฮาก็จะมาอัปเดตเพิ่นนะคะ ตอนนี้กะปล่อยได้กะประมาณเกือบๆ อาทิตย์กว่าๆ นะคะ เพิ่นก็เริ่มโตใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำเพิ่นไปนะคะ กะขนาดเพิ่นกะกำลังใหญ่นะคะ ตัวนี้อาหารเฮาจะให้เป็นอาหารกบเลยนะคะ ตัวนี้บ่อเพิ่งเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะคะ บ่อนี้กะจับมาลงใหม่นะคะ ขุดมาลงใหม่ ตอนนี้กะบรรยากาศตอนแลงนะคะ ตอนช่วงเย็นๆ เดี๋ยวจะให้เบิ่งขนาดตัวเพิ่นนะคะ ขนาดเพิ่นนะคะ ประมาณนี้ ประมาณ 3 นิ้วนะคะ ประมาณ 3 นิ้วมือ กะกำลังใหญ่นะคะ กะหลายอยู่นะคะ ตัวนี้ก่อนปูผ้ายางเฮาจะหาหยังมารองก่อนนะคะ ที่เห็นขาวๆ นี่คือเป็นกระสอบเก่านะคะ เพราะว่าเพื่อบ่ให้เพิ่นแบบขาด บ่ให้เพิ่นรั่วเร็วนะคะ เฮาต้องหาแนวมารองก่อน ก่อนปูผ้ายางนะคะ แล้วค่อยปล่อยน้ำเข้า ตัวนี้เป็นขนาดเพิ่นนะคะ ให้อาหารก็จะเป็นให้ตอนเช้านะคะ เช้ากับแลงค่ะ ให้เฮาก็บ่ต้องให้หลายเด้อค่ะ ให้ประมาณว่ากะว่าเพิ่นกินหมดนะคะ เพราะว่าคันซั้นเฮาจะได้ถ่ายน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้น้ำเพิ่นเน่าเสียง่ายนะคะ ก็จะมีอยู่ ก็จะมีหลายรุ่นนะคะ จะมี ตอนนี้เป็นช่วงต้นกรกฎานะคะ ก็ยังสามารถเพาะพันธุ์กบได้อยู่นะคะ อยู่นี่ก็จะมีเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะคะ จะมีกำลังอนุบาลลูกฮวกนะคะ แล้วก็จะมีโตกบ ลูกกบน้อยนะคะ ขนาดประมาณนิ้วก้อยนะคะ แล้วก็จะมีขนาดนี้ ขนาดนี้ก็จะมีประมาณสองบ่อนะคะ ขนาดนี้ แล้วก็จะมีอีกขนาดใหญ่ก็คือเตรียมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้านะคะ ก็คืออยู่นี่พันธุ์กบเฮาจะเอาไว้ เอาเป็นปีต่อปีนะคะ ก็คือกบที่เป็นลูกกบน้อยๆ ปีนี้เฮาก็จะเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปีหน้านะคะ ส่วนกบที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ณ ตอนนี้เฮาก็จะโละออกนะคะ จะบ่เอาไว้หลายปีนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไว้หลายปีเพิ่นก็จะบ่ค่อยแข็งแรงปานใดนะคะ เหมือนเพิ่นเป็นกบเฒ่านะคะ ตัวนี้ขนาดไซส์นี้ก็จะหลายนะคะ ไซส์น้อย ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่เฮาจับขึ้นมาจากกระชังฮวกนะคะ ก็จะมี จะเลี้ยงใส่นำกันนะคะ ก็จะอ้อมแพแยง แพแยงก็จะขนาดเมตร 20 นะคะ ตัวโรงเรือนนี่เฮาบ่จำเป็นที่ต้องเฮ็ดก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นโรงเรือนเก่านะคะ เป็นโรงเรือนที่ใช้เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เพิ่นก็เลยเอามาทำเป็นบ่อเลี้ยงกบ มีทั้งเบิดห้าบ่อนะคะ อยู่นี่ เป็นบ่อขุนนะคะ บ่อขุนลูกกบเพิ่น ก็จะใส่แพแยง ใส่สแลนนะคะ สแลนบังแดดให้เพิ่นทุกอันเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเปิดโล่งเนาะค่ะ ตอนกลางเว็นมันจะร้อนนะคะ แล้วก็น้ำ มันก็จะเฮ็ดให้น้ำมาร้อน แล้วกบมันก็จะตายนะคะ เพราะว่าน้ำที่เฮาปล่อยลงในผายางนี่ จะบ่ได้เติมหลายนะคะ ก็พยายามหาแนวมามุงมาบังให้เพิ่นนะคะ ก็กำลังขุดขยายต่อไปอีกอยู่นะคะ กบ กำลังใหญ่นะคะ ถ้าผู้ใดมีกระเบื้องเก่าก็สามารถใช้เป็นกระเบื้องเก่าล้อมไว้ก็จะดีกว่าแพแยงนะคะ เพราะว่าแพแยงบางเทื่อมีหมานะคะ หมาก็จะมากัด หมาแมวจะมากัดเข้าไปกินลูกกบเฮานะคะ ถ้าเฮาใช้เป็นกระเบื้องก็จะดีกว่าเป็นแพแยงนะคะ ถ้าแบบหมาหลายนะคะ ถ้าหมาหลายแมวหลาย เพราะว่าคันเวลาที่เพิ่นเข้านี่คือเพิ่นจะกัดผ้าแยงเฮานี่ขาดเข้าไปกินเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาอัปเดตลูกกบเพียงส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ